ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดสุทธารามนะคะ ที่ท่าวังผานะคะแล้วก็ได้ บรรยากาศนะคะ ที่ คุณหญิงปราณีอุ่นทมนะคะ มารดาของเจ้าคุณพระสุมีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ ก็ได้ รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ เป็นผู้แทนพระองค์นะคะ ที่จะมาในงานนี้นะคะ แล้วก็เองนะคะก็มีโอกาสอันดีนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ ในงานกฐินนะคะ ที่วัด สุทธารามนะคะ บ้านอาหามนะคะอำเภอท่าวังผานะคะ จังหวัดน่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประชาชนนะคะ ก็เริ่มทยอยกันมานะคะ งานก็จะเริ่มประมาณ สิบนาฬิกานะคะ สิบนาฬิกาก็คือ สิบโมงเช้านะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ไปเตรียมตัวนะคะ ไปเข้าห้องน้ำกันอยู่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ขณะนี้นะคะ เวลาประมาณ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ ก็เป็นเวลาดีนะคะ วันนี้ก็ นำภาพสวยๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่เราได้กลับมาที่วัดสุทธารามนะคะ ท่าวังผา ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่ได้มาร่วมกฐินที่นี่นะคะ ก็รู้สึกดีใจและก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมบุญนะคะ วันนี้ก็นำสิ่งดีๆมาฝากทุกคน เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ